อ่าละครับผมก็สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันละกันนะครับผม อยู่กับผมนะครับแอนัทนะครับผู้ชมนะที่ช่องแอนัด X สอง นะครับ เอ้ยไม่ใช่สินะครับรอบนี้มาที่ช่องแอนัด X สาม แล้วนะครับผู้ชมนะเอามานะครับต่อเกมสุดท้ายแล้วกันในช่วงนี้เออติดใจเนี่ยพี่ชาย Wild Bandito นะครับผู้ชมนะโอ้โหอันนี้รอบนี้เติมที่สองนะผู้ชมนะก็ วันนี้โดนไปนะครับมาจอง โดนสาวถ้ำไปนะครับผู้ชมนะโอ้โห เบเนโต้ก็เติมแรกก็โดนไปเรียบร้อยนะผู้ชมนะวันนี้มาช้านิดนึงนะครับผู้ชมนะ เออ อยากจะบ้ากระมังมากนะครับผู้ชมนะเออแบบอะไรวะ ไปกันต่อครับผม ไป เจมาอุ้ย ไปครับไหลไปเรื่อยๆผู้ชม มาอุ้ยคิวอุ้ย ตัวไหลนิดเดียวผู้ชม อยากจะบ้า อยากจะบ้ากระมังผู้ชมนะโอ้มาเดี๋ยวขยับไม้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอ้วันนี้เป็นไรรู้สึกไม่ค่อยมาสักเกมเลยนะผู้ชมน่าจะมาจองแล้วนะครับผม จริง ตั้งแต่มาจองแล้วไม่ค่อยมาเลยมาจองสาวทำก็ไม่โดนนะครับผม แบบแบบเอ๊ะไหลเอ๊ะมากอ่ะผู้ชมนะครับแบบเอ๊ะไหลเอ๊ะจริงๆอ่ะ เออ เออเป็นงงๆว่าวันนี้เป็นอะไรหรือเปล่าวะ อยากจะ crazy ครับผม หวายคู่ไป เดียว ไปต่อครับไปต่อ ไหวคู่จุกรูมา เอเอ มาครับ สวย มาราคามาผู้ชม ไป เอ๊ะ ไอ้บ้าเอ๋ยวายคู่มา คิว โอ้โหยังไม่รอดนะครับผู้ชมเฮ้ยเอ๋ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาดิมาดิ หวานจำหวานเจี๊ยบนะผู้ชมนะ หวานฉ่ำแบบหวานเจี๊ยบ เออ นิ่งๆแต่ไหลลื่นนะผู้ชมนะเออผมว่ารอบนี้เบเนโต้ดูดีกว่า อีกสองเกมที่ผมเล่นก่อนหน้านี้อีกนะผู้ชม จริงๆ อันนั้นคือไม่ไหวเลยนะสภาพคือไม่ได้เลยครับ โอ้เบเนโต้มาดีจริงนะครับผู้ชม มาดีแบบมาดีเลยอะนะครับ อืม มาสิ เดี๋ยวไปต่อนะผู้ชม เดี๋ยวไปต่อนะครับผม จะไปครับผม เออ ไป อืม สิบมาผู้ชมนั่นแหละอย่างนั้น โอ้โหนิดเดียว ถ้าจบขึ้นหมื่นได้ผมพอเลยนะ ขึ้นหมื่นได้ผมพอเลยครับผมจบเจ้าไม่เล่าเหลือเลย อืมจับยัดหม่ำไหมผู้ชมนะครับวันนี้จับยัดหม่ำอย่างเดียวในสาวถ้ำก็ยัดหม่ำไปแล้วสุดท้ายเจ๊งนะผู้ชมนะ เออสุดท้ายเจ๊งนะตอนนั้นสาวถ้ำ ไป ไปต่อ สวยมาราคามา ไปดิเกิด เออ จบเจ้าผู้ชมสัญญานะครับตามนั้นก็คือตามนั้นผู้ชมขึ้นหมื่นคือพอนะครับผู้ชมนะเอาเป็นว่าถ้าชื่นชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับผมช่อง เอ็น เอ็กซ์ สาม นะผู้ชมนะแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ